ในเมื่อชีวิตหยุดไม่ได้จงเดินต่อไปด้วยความหวังไปด้วยกันนะครับ การต่อสู้กับอารมณ์ที่ถูกชัยฏอนยุแย่ก็ต้องบอกว่ามันก็ผสมผสานกับความเคยชินมันก็ผสมปนเปกับสิ่งที่เรียกว่านับสู่ของตัวเราเองที่มันมีความดิบที่มันมีความดื้อดึงยิ่งได้รับการบวกเสริมไปกับการยุแย่ของชัยฏอนที่มันไม่ได้กระซิบแค่หูแต่มันกระซิบกระซาบไปถึงหัวใจทำให้เราเองเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราเคยคล้อยตามในสิ่งที่ชัยฏอนยุแย่ด้วยความเต็มใจแต่ในหลายๆครั้งเมื่อเราเนี่ยได้กลับมาได้รับฟังอัลกุรอานหรือเราได้กลับมาเนื่องจากอัลลอฮ์ได้ส่งบาลอมาเพื่อที่จะให้เรานั้นกลับตัวไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรเราก็จะกลับมาทบทวนและเห็นข้อผิดพลาดของเราเนี่ยในอดีตอยู่มากมายก่ายกองเลยดังนั้นผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องร่วมศรัทธาครับในเมื่อชีวิตหยุดไม่ได้จงเดินต่อไปด้วยความหวังด้วยความเชื่อมั่นด้วยความรู้สึกถึงความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าให้เราได้อิ่มเอมกับความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อบ่าวเล็กๆอย่างเราไปด้วยกันนั่นเองนะครับ